ร้านที่ 2 ของชั้นที่ 4 ซานฟรานซิสโกนะครับ ก็จะคือร้านช่อมาลีฮาลาลเนี่ยนะครับ ก็มา by อำแดงไต้ฝุ่นนะครับ ซึ่งเป็นร้านต้องบอกว่ายังไง ร้านที่แต่ก่อนอำแดงไต้ฝุ่นไม่ได้ทำอาหารฮาลาลแต่ว่าเขาประยุกต์ มาทำอาหารฮาลาลใช้ชื่อว่าช่อมาลีนะครับ เป็นประมาณว่าใช้ขาวัวเนาะเป็นวัตถุดิบหลักในการทำอาหาร เดี๋ยวลองไปชิมแล้วนี้เราตั้งใจมากินร้านนี้เนาะไป หิวแล้วใช่ไหมไปกันเลย สำหรับห้าง เทอร์มินอล 21 อโศกนะครับ ก็มีการจัด ห้องละหมาดไว้ให้ด้วยนะ ดีมากเลยนะครับ ก็จะอยู่บริเวณที่จอดรถชั้น 3 เนาะ อ่าฮะ ฝั่งอยู่ติดกับเสา E3 เนาะที่จอดรถเนี่ยมีป้ายชัดเจน เดินออกมา ตามป้ายที่จอดรถไปนะฮะ แล้วออกมาทางด้านหลัง ก็จะมีห้องละหมาดแยกชายหญิงชัดเจน ถูกต้องตามหลักการนะครับ ก็ถือว่าเป็นห้างที่ให้ความสำคัญกับมุสลิม น่าสนับสนุนครับ พากินพาฟินวันนี้ พามากินอาหารที่ร้านช่อมาลีบิสโตร by อำแดงไต้ฝุ่น อยู่ที่เทอร์มินอล21 อโศกนะครับ วันนี้เข้าห้างนะมากินอาหารกันนะครับ มาสนับสนุนอาหารฮาลาลในห้างกัน ต้องบอกว่า อำแดงไต้ฝุ่นนะครับ เดิมทำร้านอาหารไทยเนาะแบบมีชื่อเสียงมาโด่งดังยาวนาน แต่ว่าเพิ่งจะหันมามองตลาดฮาลาลเป็นตลาดที่สำคัญนะครับ เราก็สนับสนุน ร้านทั่วไปที่ให้ความสำคัญกับอาหารฮาลาลหันมาทำตลาดฮาลาล ร้านอาหารที่เป็นฮาลาลเฉพาะมากขึ้นนะครับอ่ะมาดูกันว่าเขาสั่งอะไรบ้างนะครับ นี่ที่นี่เขาจะเน้นขาวัวเนาะเราก็ต้องสั่งขาวัวมาหนึ่งเป็นกับข้าวอย่างนี้เนาะมีผักดองมี คะน้าลวกเนาะใช่ไหมอันนี้นะขาวัวดูดีมากเลยนะนี่ถัดไปนะครับ เราจะสั่งเส้นนี้มาเราจะกินคู่กับบะหมี่เนาะอันนี้เขาคลุกซอสมาด้วยนะ ดูดีมากเลยบะหมี่แห้งน่าจะเป็นบะหมี่เปาะใช่ไหมที่เป็นว่าเป็นเปาะๆเป็นแบบแบนๆอย่างนี้เนาะ ก็สั่งคู่กับเส้นนะฮะอันนี้เป็นบะหมี่ไข่แต่ว่าเขาคลุกแบบซอสมาแล้วก็จะออกดำๆหน่อย มีสีของซอสหน่อยนะอันนี้สามารถกินคู่กับอันนี้ได้ด้วยนะครับ ข้าวผัดมันเนื้อ ถ้าใครกินข้าวขาวก็ได้เนาะเนี่ยสั่งนี้มาแล้วสามารถจับคู่ได้นะครับ ทั้งบะหมี่แล้วก็ข้าวนะครับ ถัดไปช่วงนี้มีโปรโมชั่นกะเพราโอ้โห กะเพราสองเนื้อใช่ไหม มีเนื้อสับ แล้วก็มีเนื้อฝอยอ่ะเนื้อฝอยกรอบหอมๆแล้วก็หวานๆนะก็จะน่าจะมีรสชาติหวานออกมาประกบด้วยเนาะอันนี้ก็จะเป็นนี่หมี่คลุกโอ้โหยังกำลังฮิตเลยช่วงนี้หมี่คลุกเนื้อเนาะใส่เนื้อใส่ลูกชิ้นเนื้อเนาะแล้วก็จะมี appetizer นะครับ ของกินเล่นเป็นเกี๊ยวนะครับเกี๊ยวเนื้อโอ้โหห่อมาบางๆนะน่ากินแล้วก็ดูเครื่องเคียงเขานิดนึงก็จะมีพริกกระเทียมแล้วก็มีหอมดองมีน้ำจิ้มซอสพริกนะครับ ดูดีไหมสีส้ม แล้วจะสั่งมาเพิ่มไข่เป็ดยางมะตูมนะแล้วมาชิมกันมา เริ่มจากเบาไปหาหนักเบากินนี่ก่อนแล้วกันสมาร์ทกินเกี๊ยวเนาะ สมาร์ทโรมันมากินเนาะ โอ้เนี่ยบางชิม เนื้อเขามีรสชาติอยู่แล้ว ชิมกับน้ำจิ้มบ้าง โอ้มันจะหมดไหมเนี่ยเดี๋ยวจะหมดซะก่อน สมาร์ทมากิน จิ้มน้ำจิ้มแล้วมันดีขึ้นนะ มันกินน้ำจิ้มเปล่าๆเนี่ยรู้สึกว่าน้ำจิ้มรสชาติดีอ่ะ มันๆหน่อย เป็นจีโซ เป็นน้ำจิ้มผสมที่รสชาติดีนะขออนุญาตเช็ดปาก โอเค ถัดไป มีอะไรเบาอีก กินอันนี้เปล่าๆได้ไหม ว่ามีเปล่าๆก่อน โอ้โหมันโดด มันเด้งๆโดดๆนะ เราพันก่อน บะหมี่เปล่าไม่ใช่บะหมี่ ผมจะบอก เขาคลุกซอสมาแล้วอ่ะ มีรสชาติดีอ่ะ ตัวกระเทียมเจียวมาดี นี่ขาวัวโอ้โหดูดิ มันดึงมากอ่ะ มันดึงจริงๆอ่ะตักไม่ถูกแล้วจะตักอะไรนะ ตักจริงเอาเนื้อแล้วกันเนี่ยเนื้อสลัดลงมา ก็เป็นสไตล์พะโล้เนาะ เยี่ยม ละมุนมากเลยอ่ะ ถ้ากินข้าวเปล่าก็ดีนะอย่างอื่นก็จะมีรสชาติมากขึ้นเนาะ เราชิมอันนี้ดีกว่า ข้าวกระเทียม ใส่พริกขี้หนูมาด้วยโอ้โห ข้าวผัดมันเนื้อ ผัดมันเนื้อ สลัดลงมาเลย หอม ละมุน แหมรสชาติมันก็ จิตจี๊ดจัดจ้านหมดเลยเนาะกินกับนี่ กินพริกด้วย แหมมันเยี่ยมจริง กินไม่หยุดเลย ละมุน ต่อไปอันนี้ เราไม่กินเครื่องเคียงเลยเนาะ มีคลุกนะ เนื้อก็จะบอกว่า เป็นเนื้อเปื่อยอ่ะเนื้อเปื่อยบอกว่ามาแบบ ชิ้นเล็กๆเนี่ยนะก็ให้มันแบบคลุกได้ดีขึ้น ขออนุญาตม้วนก่อนม้วนไม่ได้ถ้าม้วนก็จะไม่ได้เนื้อ เวลาเรามาเลย คลุกซอสสูตรเฉพาะทางร้าน มีความแบบ น้ำมะขามอะไรเงี้ย เนาะ ชิมอีก เนื้อก็เป็นเนื้อเปื่อย มีน้ำตาลพริกมีอะไรก็คลุกๆไปให้หมดเนาะ เหมือนเรากินแบบว่าไม่เพิ่มอะไร นี่คือชีสเอ็น ลูกชิ้นเขาจะแบบว่า มีพริกไทยเยอะๆเป็นสไตล์พริกไทยเยอะๆนะ เหลืออะไรยังไม่ได้กินนี่กะเพรา เราจะต้อง มีน้ำปลาพริกเอาเจาะเลยมีน้ำปลาพริกเอาเจาะเลยนะ ใส่พริกน้ำปลาเข้าไปน้ำปลาพริกเข้าไป โอ้โห ละมุนแค่ไหน ละมุนจริงๆนะฮะ โดนไหมล่ะโดนไหมล่ะ ละมุน เกินคำบรรยาย กินใบกะเพรากรอบ กินเนื้อสับผสมเนื้อหวานเนื้อฝอย
Not shopping, yeah, not buy.
ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกเลยนะที่เห็นคนเอาเนื้อฝอย กรอบส่วนใหญ่ซึ่งเป็นเนื้อหวานเนี่ย เอามาผสมกับเนื้อสับทำกะเพราอ่ะ เข้าใจทำมากเลย แต่เนื้อฝอยเขาไม่หวานมาก เขาไม่ได้เป็นเนื้อหวาน เยี่ยม เห็นเยอะอย่างเงี้ยอยากกินหมดเลยนะอยากกินเกลี้ยงเลย เครื่องติดแล้วโอเคครับเดี๋ยวเรามา กินอันนี้เคลียร์นี่กันก่อนเนาะเดี๋ยวมาคุยกันต่อ ครับก็เคลียร์เรียบร้อยนะครับเห็นเหมือน เยอะๆก็กินกันหมดเหมือนกันแต่ว่าก็อิ่มจุกเลยนะครับยังไงดีเริ่มจาก ขาวัวแล้วกันครับก็ ตุ๋นเปื่อยนุ่มละมุนลิ้นนี่ง่ายๆสั้นๆนะครับ แล้วก็น้ำก็จะบอกว่า ไม่ได้เข้มข้นมากนะครับก็ใส่จางๆนะเพราะว่าเราสามารถเอามากินกับข้าว ผัดมันเนื้อ นะ ข้าวอบมันเนื้อหรือข้าวผัดมันเนื้อนี่แหละนะครับซึ่งข้าวผัด แล้วก็กินกับบะหมี่ที่คลุกซอสมานะครับมันก็จะต้องไม่ต้องเข้มมาก เพราะว่า องค์ประกอบอื่นเนี่ยเข้มข้นอยู่แล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าที่นี่เขาเป็นสไตล์อาหารไทยแท้เนาะก็จะรสชาติจัดจ้านเลยแล้วจะมีความเผ็ดแทรกอยู่ในนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่ามีเด็กๆมาก็อาจจะต้องระวังนิดนึงกินกันเหงื่อตกเหงื่อแตกเลยทีเดียวแต่ว่าก็ชอบครับเพราะว่ามันเขาเรียกว่าจัดจ้านอ่ะถึงใจอะไรเงี้ยต้องบอกว่า ขาวัวก็คือตุ๋นมาดีมากเลยนะครับคนชอบกินมันนี่ถูกใจเลยนี่ขนาดแค่เอาบางส่วนนะถ้ากินทั้งขามันจะมีเมนูทั้งขาก็จะแบบ ยิ่งดีไปกันใหญ่แต่ว่ากินไม่หมดนะฮะเรากินที่เรากินพอกินไหวเรารีวิวแบบเรียวๆกินไหวนะ เมื่อกี้พูดถึงข้าวอบมันเนื้อก็หอมแล้วก็ใส่มันเนื้อแทรกมาแล้วก็เขาว่ามีพริกมีกระเทียมพริกกับพริกเป็นเม็ดเลยนะเป็นลูกโดดมาเลยอ่ะพริกขี้หนูอ่ะใส่มานะครับก็เลยเหมือนกับว่าจะเผ็ดนิดนึงแต่ว่าก็ กินได้ครับเผ็ดกินได้ไม่มีปัญหา ถัดไปกะเพราเนื้อสองแบบใช่ไหมมีสองอย่างมีเนื้อสับแล้วก็เนื้อฝอยก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่นะครับเนื้อเขาไม่ได้ทำหวานมาก ก็โอเคอ่ะ ก็คือกินกันเข้ากันได้ดีแล้วที่นี่เขาจะเน้นเมื่อกี้มีไข่ดาวด้วยเป็นไข่เป็ดนะฮะที่นี่เขาจะใช้ไข่เป็ดหมดเลยก็คือมันจะมีความ texture ที่เหนียวกว่า texture เหนียวเนาะแล้วก็ มันทำให้แบบว่าข้างนอกกรอบแล้วข้างในยังเป็นยางมะตูมอยู่ได้ง่ายเนาะ ก็แบบกินแล้วก็เข้ากันเราบอกว่ากิน อะไรนะ high class ต้องเป็นไข่เป็ดอ่ะกินกะเพรา high class ไม่ต้องเป็นไข่เป็ดนะหรือองค์ประกอบอื่นดีครับร้านไหนที่ทอดกะเพรากรอบมาใบกะเพรากรอบผมถือว่าร้านนั้น มีความพิถีพิถันในการเสิร์ฟเมนูกะเพราเนาะคือมีกะเพรานิ่มที่ผัดมากับ กาดเนื้อด้วยแล้วก็มี top ด้วยกะเพรากรอบผมถือว่าร้านนั้นพิถีพิถันนะ สำหรับเมนูกะเพรานะครับถัดไป เส้นหมี่คลุกนี่ก็จัดจ้านเหมือนกันนะคือเขาปรุงน้ำมาแบบว่ามีเปรี้ยวมี ครบรสอ่ะเปรี้ยวเค็มหวานแล้วก็มีเผ็ดด้วยนิดนึงอะไรอย่างนี้แล้วก็มีโรยพริกป่นมาให้คลุกเนาะมีถั่วมีพริกป่นมีน้ำตาลเราก็คลุกหมดเลย จริงๆไม่ได้อยากกินหวานมาก ใส่น้ำตาลมาคลุกหมดเลยนะก็เลยกลายเป็นกินหวานไปเลยนะครับมื้อนี้แต่ว่าก็แล้วแต่เราแล้วกันเลือกคลุกเอาแล้วก็เนื้อที่ใส่มาก็เป็นเนื้อเปื่อยเนาะก็แทรกอยู่ตามเส้นหมี่อ่ะก็มีแบบรู้สึกได้ถึงการได้กินเนื้อเนาะเปื่อยๆแล้วก็มีลูกชิ้นอย่างที่บอกไปแล้วก็จะเป็นสไตล์แบบพริกไทยจ๋าๆหน่อย แล้วก็ มีกัดและเหนียวเด้งเนาะพริกไทยจ๋าๆอันนี้เรียบร้อยองค์ประกอบอื่นก็ดีครับอันนี้หอมแดงดองหวานๆแปลกดีนะครับ มีความคล้ายอาหารอินเดีย เนาะแล้วก็อันนี้น้ำส้มผมไม่ค่อยกินเพราะผมไม่ค่อยกินน้ำเปรี้ยวเท่าไหร่นะกินได้แล้วก็ปลาพริกก็ปกตินะครับอันนี้ซอส จิ้มกับเกี๊ยวออกมีเกี๊ยวเนาะเกี๊ยวก็ที่บอกไปแล้วแป้งบางดีเนื้อเยอะนะครับก็แบบเขาเรียกค่อนข้างจะแบบเป็นแนวอาหารจีนหน่อยก็จะแบบว่าเขาเรียกนะกินรสชาติของวัตถุดิบอย่างแท้จริงเนาะไม่ได้ปรุงมาเยอะ นะประมาณนั้นไข่ก็กินไปหมดเรียบร้อย ก็เป็นไข่เป็ดอย่างที่บอกนะครับนี่อะไรเนี่ยอันนี้พริกกระเทียมเนาะกินจนเกลี้ยงอ่ะคิดดูแล้วกันนะประมาณนี้อันอื่นมาดูเขามีอะไรกันบ้าง เขามีเมนูทิ้งไว้ให้ โอ้ must try เนี่ยอันนี้คือแบบทั้งขานะมีไข่ด้วยกินไม่หมดจริงๆอะนะก็เลยต้องกินน้อยนี่ก็กินนี้จริงวันนี้เราอยากกิน รากบัวนะเป็นคนชอบกินรากบัวนะครับแต่ว่าวันนี้หมดอันนี้ไม่ได้กินนี่ขนมเราสั่งมาด้วยนะเดี๋ยวให้กินเดี๋ยวชิมเลย ขนมอำแดงไต้ฝุ่นขนมประจำร้านเขาเลยนะ โอ้ดูดีมากไม่รู้อะไรต้องมาวิเคราะห์กันนะอื่นก็เนี่ยข้าวหน้า ข้าวขาวัวข้าวเนื้อตุ๋นนะก็องค์ประกอบเพิ่มลิ้นได้นะครับเพิ่มดองเพิ่มหอมดองเนี่ยเพิ่ม ขาวัวเพิ่มได้หมดเลยเนาะก็ทำมาได้ดีนะเมนูก็แบบดูเข้าใจง่ายสีสันสดใสสวยงาม มีซุปเนื้อด้วย แต่เราอะที่บอกกินแค่นี้ก็อิ่มแย่เนาะกินไม่ไหวกินเท่าที่กินไหวเนาะองค์ประกอบอื่นก็เพิ่มได้นะครับข้าวอะไรอย่างนี้ มีบะหมี่อะไรมาเรียบร้อยเนาะทำมาแบบอย่างดีคนที่ไม่กินเนื้อก็มีไก่ด้วยเนาะเนี่ยมีไก่ด้วยก็ดูดีนะครับเมนูค่อนข้างครบเครื่องครบครันเลย จบเนี่ยเน้นฮาลาลมากเนาะนะครับก็ต้องเขาเรียกอะไรนะต้องชื่นชมในวิสัยทัศน์ของเจ้าของร้านนะที่หันมาทำตลาดฮาลาลเนี่ยนะก็ต้องสนับสนุนชื่นชมและสนับสนุนนะครับ โอเคประมาณนี้เดี๋ยวเราจะ ยังไงดีเราจะปิดกันเลยไหมหรือว่า ขนมเอาโชว์ขนมหน่อยแล้วกัน นี่ ขนมอำแดงไต้ฝุ่นนะฮะขนมประจำร้านชิมเลยแล้วปิดเลย เนี่ย เรามีแป้งเอากินแป้งก่อนบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ผงองค์ประกอบเยอะมากมีเกลือด้วยมีความเค็ม มีเกลือมีถั่วอะไรเงี้ย หลากหลายมาก คือของความเป็นฝุ่นนะ กินเนื้อเลย เนื้อขนม ไหนชิมหน้าตาเป็นไง เนี่ยสวยไหมสวยไหมลองมากิน เต้าหู้ เต้าหู้ที่ดีๆเลยอ่ะ เต้าหู้เนื้อคัสตาร์ด เขาเวลากินกับไอ้ที่เป็นผงเนี่ย แล้วเข้ากันมากอ่ะ นึกถึงขนมอะไรอ่ะ ขนมถั่วแปบ เหมือนผงที่โรยแบบพวกขนมถั่วแปบอะไรประมาณนี้ที่มีองค์ประกอบของเกลือน้ำตาล นมผงอะไรเงี้ยประกอบกันหลายๆอย่าง อร่อยแบบอธิบายไม่ถูก รสชาติครบถ้วนสมบูรณ์แบบ กินแล้วแทบไม่หยุดเลย กินแล้วไม่อยากหยุดเลย อยากเอาไปกินที่บ้าน <laughs> ชอบอ่ะเป็นคนชอบกินเต้าหู้อยู่แล้วด้วยนะครับ เนาะ มันปิดเลยนะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านที่ติดตามนะครับตั้งแต่ตอนต้นจนถึงตอนนี้คลิปนี้น่าจะรวมอยู่ในกลุ่มท่องเที่ยวด้วย วันนี้เรากินตามแนวไฟฟ้าเที่ยว1วันในกรุงเทพเที่ยวท้องฟ้าจำลองแล้วก็ กินอาหารที่เทอร์มินอล21นะครับ ก็ขอบคุณท่านที่ติดตามนะครับตั้งแต่ตอนต้นจนถึงตอนนี้แล้วก็ขอให้ลองไปย้อนดูนะครับคลิปเราทำมาเป็นร้อย EP แล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งสำหรับทุกช่องทางที่เราสื่อสารกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวอำลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านครับอัสสลามุอะลัยกุม